อันนี้คือสายพันธุ์ของหงมู่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์ของหงมู่เนี่ยมันเข้าแก่นเร็วเราพัฒนามาหลายชั่วอายุคนนะครับจากบริษัทหงมู่เวียดนามแล้วก็บริษัทหงมู่ไหหนานสายพันธุ์นี้เนี่ยมันเข้าแก่นเร็วราคาแพงนะผู้ชมกิโลกรัมละห้าร้อยถึง ห้าพัน บาทเขารับซื้อกันเนี่ยคือแก่นไม้รุ่นอายุสิบปีนะครับสิบปีเนี่ยมันจะมีแก่นไม้นี่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลราคาเนี่ยพูดถึงว่าแพงกว่าพยุงไทยไปสิบห้าเท่านะผู้ชมแล้วมันสามารถปลูกในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่สิบปีเท่านั้นสิบปีสามารถขุดขายได้จริงนี่คือความสวยงามนะครับและความแพงของไม้สกุลพยุงนะนี่แหละหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทเกิดขึ้นแน่นอนท่านผู้ชมจากคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แต่ต้นหนึ่งเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทต่อต้นนะฮะน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลหนึ่งไร่ปลูกหนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทต่อไร่ ถ้าท่านปลูกสิบไร่ล่ะสิบไร่ก็คือสิบล้านบาทนะฮะผลตอบแทนที่ถามว่าปลูกแล้วจะได้อะไรนะฮะปลูกแล้วได้อะไรได้แน่นอนท่านผู้ชมทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคือไม้พยุงและไม้พยุงนะฮะพยุงไทยนะแต่ไอ้ตัวนี้เป็นไม้พยุงถูกกฎหมายนะครับไม้พยุงที่มีเอกสารรับรองนะฮะท่านผู้ชมถามว่าเขาไปทำอะไรเขาไปทำโต๊ะตู้เตียงโซฟาทุกอย่างนะครับเครื่องประดับทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยในประเทศจีนประเทศเวียดนามของที่แพงที่สุดไม้ที่แพงที่สุดทำจากไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละสายพันธุ์ที่มันเข้าแก่นจริงท่านผู้ชมนี่หงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นกล้าขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเข้าแก่นเร็วแบบนี้อันนี้เลยฝากไว้นะฮะหงมู่ไทยแลนด์สำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ